สวัสดีครับท่านผู้ชม ชาว YouTube นะครับที่ ติดตามช่อง NADET CENTER นะครับ วันนี้ครับจะมานำเกร็ดความรู้นะครับ ที่หลายท่านยังไม่ทราบนะครับ ช่างหลายคนยังไม่ทราบนะครับ ในกรณีที่เราใช้ แม่เหล็กแม่เหล็กจับฉากนะครับคือตัวนี้นะครับ แม่เหล็กจับฉากที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ครับก็ก็คือ เอ่อเวลา เนี่ยที่เราใช้แบบนี้ครับ ก็คือเวลาถ้ามันมีสะเก็ด เศษเหล็กที่หลังที่เรา เอ่อเผลอไปทำสะเก็ดเหล็กสะเก็ดเหล็กอะติด ติดที่แม่เหล็กนะครับ หลายคนยังไม่ทราบวิธีเอาเศษเหล็กออกนะครับ วันนี้ผมจะพาท่าน ผู้ชมและก็ช่างนะครับ จะมาให้ความรู้ว่า วิธีเอาเศษเหล็กออก ง่ายที่สุดนะครับ ว่าทำอย่างไรครับ ตามมาดูเลยครับ เนี่ยครับ อันนี้คือแม่เหล็กจับฉากนะครับที่ช่างหลายท่านนำไปใช้นะครับ ในกรณีที่เราทำตกไปตรงเศษเหล็กนะครับมันก็จะมี ฝุ่นเศษเหล็กนะครับ ที่เป็นสะเก็ดเล็กๆนะครับติดติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับเนี่ยครับ ในกรณีแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วมันก็จะติดหนึบแบบนี้ครับ เนี่ยครับติดแบบนี้เลย ติดแบบนี้เลยนะครับ ผมถามว่า ช่างแต่ละคน ท่านจะมีวิธีเอาเศษเหล็กพวกนี้ ออกแบบไหนนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ลอง หลายครั้งแล้วนะครับ เอาผ้าบ้างเอา อะไรเช็ดบ้างแต่มันก็ไม่ออกนะครับ หรืออาจจะออกแต่ว่าก็จะเหลืออยู่บ้างนะครับ แบบไม่สะอาดเกลี้ยงครับ วันนี้ครับผมจะพา ทุกท่านนะครับ มาดู และก็แนะนำนะครับว่าจะเอาเศษเหล็กพวกนี้ออกยังไงนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะเอา ผ้าเช็ดดูก่อนนะครับว่ามันจะออกไหมครับ เนี่ยนะครับเบื้องต้นผมก็จะลองเอา ผ้านะครับ เช็ดให้ดูนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มีออกบ้างครับมีออกบ้างครับ ออกบ้างครับ นี่ครับ ออกบ้างครับแต่ไม่หมดนะครับมันก็จะไหลไปเรื่อยๆครับ สำหรับเศษเหล็กนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นปัญหาช่างหลายคน ช่างหลายคน ไม่รู้วิธีการเอาออกนะครับ เนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมมีอุปกรณ์ ที่หาได้ง่ายสำหรับช่างทั่วไปมีแน่นอนนะครับ มาเอาเศษเหล็กพวกนี้ออกนะครับ ครับ อุปกรณ์ที่ว่านั้นนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ แทนแทนแทนเนี่ยครับ แปรงลวดของเราเนี่ยครับ แปรงลวดที่เราใช้ขัด ขี้เหล็กขี้สแลกนะครับ ตอนเราเชื่อมนะครับ ตัวนี้นะครับ แปรงลวดนะครับ เราจะทำให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ออกไปแล้ว เนี่ยครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ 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 ออก นี่ครับ หายเลยครับ นี่ครับ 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 ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ แล้ว ถ้าเป็นผ้ามันก็จะ ไม่ออกนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้ชมครับ หลังจากที่เรา ถูถูไถๆนะครับ ว่า มันหายไปสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บความรู้นะครับ นี่ครับ ยังไงครับ สะอาดไหมครับ นี่ครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เป๊ะเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เรา เอาแปรงขัดมาขัดนะครับ แปรงลวดนะครับ มันก็จะสะอาดเหมือนเดิมนะครับ ทำให้เราใช้อุปกรณ์ของเราได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็ แนะนำทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับนำไปใช้ได้นะครับ ถือซะว่าเป็นวิทยาทานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ